ได้ทำการแถลงข่าวและเลี้ยงปิดกล้องไปอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับภาพยนตร์ Step Up to RUNWAY ปลายทางฝันฉันมีเธอ ที่จะมีกำหนดเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ในโรงภาพยนตร์ โดยภายในงานมีผู้กำกับอย่างใหญ่ กรภัทรพร้อมทัพนักแสดงอย่างคับคั่ง โอม ฐิติวัฒน์ อเล็กซานดรา อาริดามาเต้ เทปวรชัย จีน่า ณัฐกฤตา มีนณัฐกฤต พีทพานามา ดรีมธีทัศน์ ก๊อตสุทธิรักษ์ ชีสเค้กจริยา แทนพงษ์เรืองรอง น้องคานี่ พิมดีกา แบงค์เส้นเล็ก ตั้มนาโคย่า และในงานนี้ยังได้ชม เอ็ม วี เพลงประกอบจากเฟิร์ส อนุวัฒน์พร้อมฟังเพลงสนุกๆความหมายดีๆ จากทีมนักแสดงนำ เทป อเล็ก ชีสเค้ก ก๊อต ดรีม พีท You are my best friend
ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับแถลงข่าวเปิดตัว Step Up to RUNWay ปลายทางฝันฉันคือเธอนะครับโดย Bloom แปดสิบเก้า นะครับผมอำนวยการสร้างนะครับ ก็เป็นหนังนะครับผมที่เรียกได้ว่าครบรสครับอย่างที่น้องคณิบอกเพราะว่าเต็มไปด้วยคลุกเคล้าไปด้วยความสุขเคล้าน้ำตาแล้วก็เกี่ยวกับแฟชั่นด้วย เป็นเส้นทางเกี่ยวกับการเดินแฟชั่นกันแบบว่าเส้นทางของเบื้องหลังของวงการอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อ ก็วันนี้ก็เปิดตัวนะคะแถลงข่าวเอ่อ Step Up to Runway ก็ ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะไปดูภาพยนตร์กันเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีแบบความฝันหลาย ๆ อย่างที่จะไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเออผู้หญิงคนนี้อยากจะทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอคนก็น่ารักกับทุกคนเลย เออก็พี่โอมก็ใจดีมากๆนะคะ พี่โอมก็แบบคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาออกกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออหลังจากที่ได้คุยก็สนิทกันมากขึ้นทำอะไรก็เหมือนเวลาเล่นหลังๆก็โฟลว์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะครับน้องเก่งอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น้องน่ารักครับ
โอ้ไม่หรอก
แล้วก็แบบทุกพอเข้าเข้าฉาก เราไม่ว่าจะเป็นเราสองคนหรือว่าเข้าฉากกับเพื่อนๆคือแบบว่าเราก็ flow ไปด้วยกันคือเล่นตามธรรมชาติของตัวละครนี้ก็สนุกดีครับผมยิ่งได้ว่านักแสดงคับคั่งมากเรื่องนี้คือแบบว่าแต่ละคนก็มืออาชีพกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับผมซึ่งให้คนดูเข้าใจภายในหนึ่งชั่วโมงนิดๆสามารถที่จะแบบเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สนุกไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเส้นทางคือแต่ละก่อนจะผ่านมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหนักหน่วงพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยสนุกเหมือนเดิมครับสนุกเหมือนเดิมครับโดยพี่ใหญ่กรภัทรนะครับผมก็เต็มที่ครับทำการกำกับอย่างเต็มที่เลย
คาดหวังใช่ไหมครับเอาจริงๆผมว่าทุกคนทำหนังมาต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ได้กลับไปดูหนังไทยอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าในในในปีนี้ด้วยเพราะว่าอย่างเป็นต้นปีที่แบบยังไม่ค่อยมีหนังไทยเท่าไหร่อ่ะเรื่องเรื่องของเราก็จะเป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ลองเข้าไปดู ใช่ครับ ผมมองว่าด้วยตัว character ของแต่ละคนนะครับ อารมณ์ความรู้สึกอะผมว่ามันสื่อสารได้ง่ายนะ ความแบบอยากจะไปต่างประเทศเพราะอะไรอะไรเงี้ยทุกคนมีความสามัคคีกันในทีมเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ลองไปดูหนังเรื่องนี้กัน มันจะเข้าใจถึงความรู้สึกของคนจริงๆอะครับใช่ครับ
สำหรับเรื่องนี้นะคะก็รู้สึกว่าได้เล่นแบบได้เล่นได้เล่นเป็นตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแม่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ค่ะก็คือเหมือนเรื่องนี้ก็คือจะมีหลากหลาย character แต่ละคนก็จะมีหน้าที่นะคะที่แตกต่างกันไปแล้วเคก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบรักเอยเฉยๆอ่ะมันยังมีแรงบันดาลใจ
อืม
ให้เรานะคะสำหรับคนที่มีความฝันได้ทำตามความฝันได้อย่างสำเร็จด้วย ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรมากมายแค่ไหน แต่ว่าทุกความฝันสามารถสำเร็จได้ค่ะ
อืม
เป็นแม่บ้าน สุดแซบแซบสุดมีเขาเรียกว่ามีชุดอะไรนะ คอสเพย์ก็ต้องติดตามดูนะจ๊ะอ่า
เป็นสามีเขาครับเรื่องที่เรื่องที่ร้อยแล้วที่ได้ได้เล่นเป็นสามีเขา
คิดว่าไหนในอนาคตอาจจะได้กันจริงๆไหมคะ
ผมลุ้นอยู่นะฮะ
คิดว่าได้เพราะว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything ฮะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าครบรสมากสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะมีนักแสดงมากหน้าหลายตาทุกคนล้วนมีประสบการณ์แม้กระทั่งคนที่เพิ่งเล่นหนังเรื่องนี้เรื่องแรกครั้งแรกในชีวิตก็เก่งหมดทุกคนเลยนะพี่ต้องไปดูฮะมีมีทั้งพี่โอมมีทั้งน้องอเล็กมีคานนี่มีทุกคนเลยครับผม
ครับ
ก็เอ่อ
ขับปอร์เช่แล้วไปฟินฟินฟินนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ก็รับบทเป็นตูมตามนะครับ ก็ดีใจที่ได้ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคนในเรื่องนี้ครับ ก็เอ่อได้ประสบการณ์กับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์มาก่อน เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นจังหวะการเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนพยายามเต็มที่แล้วก็มีความสุขมากครับ ได้เข้าบทกับทุกๆคน ไม่ว่าจะบทหนักบทเบาบทดราม่าหรือมีความสุขทุกคนในกองคือ พยายามช่วยกันให้หนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปจนถึงสุดความสามารถครับผม
ฝากติดตาม Step Up to Runway นะครับปลายทางฝัน
ฉันมีเธอ
ใช่ครับ
ยังไงวันที่เท่าไหร่ครับน้องเล็ก
วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ เดือนหน้าก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
เจอกันครับ